นิทานพื้นบ้านฟังสบายขอเสนอนิทานเรื่องผัวเมียพร้อมใจ ท่านใดที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ผัวเมียพร้อมใจ มีผัวเมียคู่หนึ่งรักใคร่กันมากผัวว่าอย่างไรเมียก็ว่าตามเมียว่าอย่างไรผัวก็เอาด้วยแต่ครอบครัวนี้ยากจนมากอาชีพออกเรือเล็กหาปลาพอประทังชีวิตอยู่มาวันหนึ่งสามีเอ่ยขึ้นว่า หากเรายังหาปลาอย่างพอเพียงอย่างนี้เราก็จะยากจนไปตลอดชีวิตเมื่อเราเฒ่าแก่ชราหมดกำลังออกหาปลาแล้วจะเอาอะไรกิน เมียก็พูดว่าใช่แล้วยิ่งเราไม่มีลูกมีหลานสามีจึงออกความคิดเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเราไปหวิดน้ำทะเลให้แห้งเพื่อจะได้จับปลาทั้งหมดมาขายเก็บเงินไว้ใช้ยามแก่เฒ่าเมียก็ตอบว่าเอาสิเริ่มพรุ่งนี้เลยฉันจะเตรียมห่อข้าวให้ รุ่งเช้าทั้งสองออกไปหวิดน้ำทะเลให้แห้งอย่างไม่ลดละความพยายามจนชาวบ้านชาวเมืองล่ำลือกันไปทั่วเรื่องผัวเมียหวิดน้ำทะเล เวลาผ่านไป จากวันเป็นเดือนทั้งสองก็ไม่ลดละความพยายามมีเวลาว่างเมื่อไหร่จะออกไปหวิดน้ำทะเลทันทีต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จนทำให้ความเหนื่อยทุเลาลงไปบ้าง เรื่องที่ทั้งสองหวิดน้ำทะเล ได้ยินไปถึงหูพญาปลาเจ้าสมุทรก็เกิดการตกใจมากเพราะตั้งแต่อดีตกาลผ่านมาไม่เคยมีผู้ใด ที่จะสามารถหวิดน้ำทะเลให้แห้งได้ ด้วยความประวันพลันพรึงว่าหากน้ำทะเลแห้งแล้วไซร้พวกสัตว์น้ำในความปกครองของตนคงตายหมดคิดได้ดังนั้นจึงโผล่ขึ้นมาพบสองสามีภรรยาเพื่อขอร้องให้ล้มเลิกความตั้งใจ แต่ทั้งสองก็หาลดเลิกความพยายามไม่ เจ้าพญาปาจึงได้เสนอว่า หากเจ้าทั้งสองเลิกหวิดน้ำทะเล เราจะมอบดวงแก้ววิเศษสารพัดนึกให้ แต่นึกได้เพียง3 ครั้งเท่านั้นและต้องพร้อมใจกัน ทั้งสองปรึกษากันและตอบตกลงและล้มเลิกการหวิดน้ำทะเลพร้อมกับกลับบ้าน เมื่อทั้งสองกลับถึงบ้าน ก็ปรึกษาหารือกันว่า ควรจะจัดอันดับความสัมพันธ์ของสิ่งของ จะขอมาให้ครบ3อย่าง ก็ต้องทำให้เราตั้งตัวได้ ก่อนจะอธิษฐาน ทั้งสองจึงเริ่มด้วย ขอบ้าน ขอที่ดิน ขอไร่สวน ขอที่นา บ้านและที่ดิน และสวนไร่นาจงมาเกิดด้วยเถิด ปิ๊ง และแล้วสิ่งที่ขอก็ปรากฏ ทั้งสองดีใจมากที่ดวงแก้วสามารถบันดาลได้ตามจริง และเมื่อขอสิ่งที่ปรารถนาแล้ว ทั้งสองไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงอธิษฐานต่อไปว่า ขอให้มีช้าง ม้า วัว ควาย และข้าทาสบริวารด้วยเถิด สาธุ ปิ๊ง สิ่งที่ขอก็ปรากฏ เหลือครั้งสุดท้าย ขอให้มีเงิน มีทอง อย่างเพียงพอด้วยเถิด สาธุ ปิ๊ง คำอธิษฐานครบ3ครั้ง ทั้งสองกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา แต่ทั้งสองก็หาลืมความยากจนที่เคยไปมาไม่ จึงได้ใช้จ่ายทรัพย์สินอย่างประหยัด และเก็บหอมรอมริบ เพิ่มพูนทรัพย์สินมิให้พร่อง ความทั้งหมดได้ยินไปถึงหูเพื่อนบ้าน ครอบครัวหนึ่งซึ่งทั้งสองไม่เคยลงรอยกันเลย ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าหญิงชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน และยึดมั่นในเสียงส่วนใหญ่ โดยครอบครัวนี้สองสามีภรรยา เสียงลงมติจะเป็น1ต่อ1เสมอ น้อยครั้งนักที่จะออกมา2ต่อ0และวันนี้เองที่ความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าจะไปยืมดวงแก้ววิเศษจากเพื่อนบ้าน มานึกสารพัดสรรพสิ่งที่จะทำให้ตนเกิดความร่ำรวยเหมือนกับเพื่อนได้ ทั้งสองจึงเดินทางไปที่บ้านของสองสามีภรรยาเศรษฐีใหม่ และออกปากยืมดวงแก้ววิเศษ ท่านเศรษฐีเต็มใจยกให้ด้วยความเมตตา และถือว่าตนเองเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ ดังนั้นสองสามีภรรยาจึงได้ดวงแก้ววิเศษมา ก็ดีใจเป็นอย่างมาก รีบเดินทางกลับบ้าน เมื่อทั้งสองมาถึงบ้าน สามีก็เริ่มวางแผน เราต้องเอาบ้านก่อน เพราะบ้านเรานั้นเก่ามากแล้ว ภรรยาแย้งว่าบ้านมีเมื่อไหร่ก็ได้ หากเรามีเงินมีทอง เมื่อสามีเสนอสิ่งใด ภรรยาก็ขัด ภรรยาเสนอสิ่งใดสามีก็แย้ง จนเกิดความโมโห หน้าดำหน้าแดง สามีจึงพูดด้วยความโกรธว่า เอาไอ้ปลัดขิกสิ ภรรยาก็โกรธอยู่ ก็เลยประชดว่า เอาก็เอา จบคำของทั้งสอง ซึ่งยินยอมพร้อมใจ ทั่วทั้งตัวของทั้งสองก็เต็มไปด้วยปลัดขิก ทั้งคู่ตกใจมาก จึงอธิษฐานพร้อมกันว่า ขอให้ปลัดขิกจงหมดไปเถิด สิ้นคำอธิษฐาน ปลัดขิกทั้งหมดก็หายไปในพริบตา รวมทั้งปลัดขิกของสามี เมื่อสามีรู้สึกตัวพบว่ามีบางส่วนของตนหายไป จึงบอกภรรยา เธอตกใจเป็นสองเท่า รีบบอกให้สามี จึงนึกขึ้นได้ว่าเรายังเหลือคำอธิษฐานอีกหนึ่งครั้ง รีบอธิษฐานเร็ว เธอกล่าวอย่างลุกลี้ลุกลนจนลืมความร่ำรวยอย่างหมดสิ้น ขอปลัดขิกเดิมจงกลับมาเถิด ทั้งคู่อธิษฐานพร้อมกันครบ3ครั้ง แต่แล้วทั้งคู่ก็จนเหมือนเดิม และได้นำดวงแก้วกลับไปคืนเพื่อนอย่างหดหู่ใจ นี่แหละนะที่เขาบอกกันว่า แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แต่แข่งโชคแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้